กล่าวถึงคณะที่จะออกธุดงค์ขนาดนั้นมีพระหนึ่งรูป ชื่อว่าพระสัง แล้วก็สามเณรอีกสองรูป คือสามเณรเที่ยงและสามเณรวิริยัง รวมทั้งหมดห้ารูปด้วยกัน ได้ออกเดินทางธุดงค์เข้าสู่ป่าดงพญาเย็น ซึ่งพบสถานที่ใดเป็นที่สงบ ท่านก็จะพาพักกระทำความเพียรอยู่หลายวัน ซึ่งในครั้งนั้นไม่มีบ้านของผู้คนเลย ที่ผ่านไปถึงห้าวันก็ไม่ได้ฉันอาหารกันเลย ได้ฉันเพียงแต่น้ำเท่านั้น พวกเรานั้นก็อดอาหารกันทุกๆองค์ แต่พวกเรานั้นก็ยังพากันเดินไหว ท่านอาจารย์กงมาท่านเองก็ให้กำลังใจแก่พวกเราว่า เรารักความเพียร เรารักธรรมะมากกว่าชีวิต แต่ข้าพเจ้าสิ ในขณะนั้นอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้น รู้สึกว่ามันหิวกระหาย เบาตัวไปหมดทั้งตัว ข้าพเจ้านั้นต้องพยายาม